สวัสดีครับ อยู่กับช่อง อ๊อดเทอร์โบ 100% ครับ มีกี่ชิ้น สาม
เดียวหมดเลย
ที่เดียวกันเนอะ อยุธยาใช่ป่ะ
อยุธยา
วันนี้มาเยี่ยมอู่ช่างวุฒิครับผม อะไหล่เก่า มาดูอะไหล่สิบล้อทุกชนิด ใครสนใจก็ทักทายมาครับ สอบถามมา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องมิตซูครับ 6M60 ตัวนี้เครื่อง 6M60 ป่ะ ตัวนี้เครื่อง 6M60 ป่ะ 6HE เหรอ เทอร์โบใช่ป่ะ ฝาสูบครับ มีทุกอย่างครับผม ไฟวิน มีทุกรุ่นครับ 6D24 6UZ AO 9C EP 100ครับ ชุดไฟมีทุกรุ่นครับ เครื่องคอมมอนเรล เครื่องไดเรก นี่น่าจะเป็นปั๊มครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปั๊มฮีโน่นะ ใช่ เครื่อง JO8C ครับ ตัวนี้ปั๊มสายครับ ถ้า 8E จะเป็นปั๊มความเร็ว 6HK ปั๊มไฟฟ้า ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรให้ดูครับ ก็ FC ก็ทักทายมาแล้วกันครับ อยากดูปั๊มตัวไหน เดี๋ยวผมจะถามเจ้าของอู่ให้ดูครับว่ามีไหมตัวนี้ คอมเมนต์มาครับผม เยอะครับผม สถานที่ใหญ่ ตัวนี้กี่แรงนะ27ด้วย
ตัวไหน
ตัวนี้
6M60 เนาะ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
270นะ
ใช่
ฝาเบานะ
ใช่ครับ นี่เครื่องนอก
ดูข้อเหวี่ยงแนะนำข้อเหวี่ยงหน่อยดิ
เขายัง
มีกี่รุ่นมีตัวไหนมั่ง
แต่ตอนนี้ก็มี 6UZ นะครับ
6UZ ตัวไหน 6UZ
6UZ เดี๋ยวนะดู UZ ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวนี้
ลูกค้าอยากได้ 6UZ นะข้อเหวี่ยง
แล้วก็มี27 270เนาะตัวนี้ 6SD
270 27
6M61
270
อันนี้ M10
6M61 ครับ
อันนี้ 6M60
นี่ M10 ไอตัว E13 มีไหม
6HK E13 ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อะ
ไปไหนก็เส้น
โอ้โหเยอะครับเยอะ ก็ คอมเมนต์มาครับ ถ้าไม่ สะดวกมาก็ทักผมมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะ ให้คอมเมนต์เข้าไป E13
อะไรนะ56
มี
อันนี้ 6D 24 สี่ตัวเนี่ย
บี สี่ตัวครับมีสี่ตัวครับ
น่าจะ 6 ใช่ 23น่าจะหมดนะ
มีแทบทุกรุ่นครับผม
JO ก็พอมีไม่
JO ก็พอมีครับใครอยากได้ JO
JO
JO 8 8E 8C ตัวเดียวกันไหม
ครับ
ตัวเดียวกันป่ะแต่มันเป็น common rail กับ
ใช่
common rail กับปั๊มสายนะ
สาย
พวกฝาสูบก็มีแทบทุกรุ่นนะครับ ฝาวาล์ว ครบครับครบ ก็ผมก็ มาแทบทุกวันครับผมมารับสินค้าส่งทุกจังหวัดครับ ก็นี่ชื่อร้านครับผม แนะนำหน่อย
อะไรครับ
แนะนำหน่อยว่ายังไงการติดต่อช่องทางไหน
อ๋อช่องทางติดต่อเหรอ ก็เข้ามาที่ถ้ามดมาจากทางสุพรรณเนาะก็เข้าออกมาทาง
อ่า
ด่านช้าง
ใช่
กาญจนบุรีอะครับ
อ่า
อยู่ตรงเส้นปากประดู
เส้นปากประดูครับ
สี่แยกปากประดูก็จะมีป้อมยามเนาะแล้วก็ตรงมาประมาณ500 เมตรก็จะมีอู่โดมสีเขียว
โอเคครับผม
ออกมาได้เลย
ตามนั้นนะครับผมตามที่น้องเขาพูดให้ฟังนะครับ ก็ใครอยากมาอยากชมก็แวะเข้ามาถามสอบถามราคาได้ครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็ให้น้องจบคลิปครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ